สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan อีสานกินแซ่บกินแซ่บอีกแล้วนะคะ ว่ากินแซ่บยังไง มื้อนี้สิพามากินลาบไก่ ลาบไก่นะคะ วันนี้ผักเราก็จะมี rocket มี ผักตั๊กแตนแล้วก็อัน หัว radish นะแล้วก็มี ผักกาดแก้วเนาะ แล้วเราก็จะมากินกันเลยแบบว่า อยากแห้งแบบ อดใจรอ วันนี้ออกไปข้างนอก มื้อนี้ออกไปข้างนอกมา ถ่ายรูปใบไม้ร่วงสีเหลืองงามสวยสวย เดี๋ยวอาจจะแซมวิดีโอลงไปในคลิปให้ดูนะ เนี่ยลาบไก่ เฮาสิบ่เฮ็ดเป็นลาบแบบนั้นเนาะ นี่เฮ็ดเป็นจั่งซี้ห่อ ห่อกาดแก้ว เอาผักกาดแก้วน่ะไปแช่ช่องฟรีซประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้านาทีมันนั่งสิกรอบ นี่เห็นบ่ หม่ำไปเลย ตัวเล็กลงมาเห็นไหม เห็นจมูกมาบอก อร่อยมากเลย เอาอีกแล้ว signature ของบ้านนี่มาเห็นบ่ อันนี้คือผักตั๊กแตน สกินทั้งสิ้นเลย คั่วออกจากปาก ผักกาดแก้ว กินกับลาบแซ่บๆมื้อนี้เจน ใส่น้ำมันบักกอกกับลาบเนาะมันสิกลมกล่อมลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เลิศ ผักกาดแก้วแซ่บ ว้าย แรงมากดูสิ คำใหญ่เวอร์ หนูจะมาเห่าแม่ทำไมล่ะคะลูก ขอโทษทุกคนด้วยนะ นางเห่าเวลาเรากินอาหาร ลาบไก่นี่เอาน้ำมันมะกอก ราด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 เลยมันสิแบบว่า กลิ่นมันสิหอมกลมกล่อมแหม น้ำมันมะกอกนะ ถ้าผู้ใดบ่เคยชินก็สิว่ากลิ่นมันแปลกๆเนาะ กลิ่นมันแบบ แปลกๆนะ แต่ถ้าเราเคยกินแล้วเราชิน กลิ่นมันก็สิหอมละมุน เวลาเราใส่สลัดใส่แต่น้ำมันมะกอกเกลือสลัดแล้วก็พริกไทยนะอร่อยแล้ว ชอบ ช่วงนี้ไม่ทานข้าวนะคะ ล็อกเก็ต ฟ้าวกินก่อนตัวเล็กสิลงมา